สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนผักหวานป่าสีทองพันยอดเหลืองของส้มเกลี้ยงค่ะ วันนี้ส้มเกลี้ยงจะพาพ่อแม่พี่น้องมา ชมสวนผักหวานป่าสีทองเช่นเคยนะคะ ช่วงฤดูกาลนี้ก็รอให้ฝนเขา หายก่อน เมื่อฝนหยุดตกเมื่อไหร่แล้วทีนี้ก็หนาวเขาจะหนาวเข้ามาอีกไหมถ้าหากยังมีอากาศหนาวที่จะมาปกคลุมอีกหลังจากฝนหมดนะคะ ก็ต้องรอให้หนาวหมดก่อนนะคะเมื่อสิ้น หนาวแล้วเข้าช่วงฤดูกาลที่ว่าจะเข้าหน้าร้อนเนี่ยนะคะ ปลายเขาเรียกว่า ปลายหนาว แล้วก็ย่างจะเข้าร้อนเขาก็จะตัดแต่งกิ่งกันนะคะตัดแต่งกิ่งเพื่อรูดใบ จะได้เก็บยอดเพื่อจำหน่ายนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ระยะนี้ก็รอเวลาเท่านั้นค่ะรอดูฝน ดู บรรยากาศ โดยรวมทั้งหมด ว่าฝนหมด จริงหรือยังแล้วก็จะมีหนาวมา สกัดไหม ถ้าหากยังมีหนาวอยู่ยังมีฝนและยังมีอากาศหนาวอยู่เนี่ยเราจะสวนผักหวานเรา จะแต่งกิ่งไม่ได้ค่ะ จะต้องรอให้เขาหมดฝนหมดหนาว แล้วก็ เข้าฤดูร้อนแล้วเราก็จะ เตรียมแต่งกิ่งรูดใบนะคะ เพื่อจะได้ไม่มีผลกระทบถ้าหากเราแต่งกิ่งรูดใบช่วงหน้าฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาว ถ้าแต่งฤดูหนาวเขาก็จะไม่ออกง่ายค่ะเขาจะออกมาเขาก็จะมี ยอดที่มัน เหี่ยวแห้งนะคะโดนลมโดนอากาศเย็นเนี่ยเขาจะเหี่ยวแห้งเขาจะไม่อวบ ไม่กรอบไม่หวานนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยออกยอดนะคะ ช่วงนี้ส้มเกลี้ยงก็จะพาพ่อแม่พี่น้องชมสวน ผักหวานรอ ช่วงเวลาที่จะให้ฤดูกาลเขาเข้ามาถึงนะคะ ถึงฤดูกาลเขาแล้วเราก็จะได้ตัดแต่งกิ่งกันค่ะ ส้มเกลี้ยงต้องขออภัย วิดีโอทั้งหมดที่ผ่านๆมานะคะตั้ง70กว่าวิดีโอนะคะ ที่ส้มเกลี้ยงถ่ายทำไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาเพื่อเป็น แนวทางในการที่จะทำผักหวานป่าสีทองแต่ ปัญหามี โทรศัพท์มีปัญหาค่ะวิดีโอหายหมดเลยทีนี้ส้มเกลี้ยงก็เลยต้องมาเริ่มทำใหม่นะคะต้องขอกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ส้มเกลี้ยงได้ทำคลิปวิดีโอเป็นข้อมูลในการทำสวนผักหวานป่าสีทองแล้วทีนี้ เมื่อโทรศัพท์มีปัญหาวิดีโอ ลบหายหมด ส้มเกลี้ยงต้องมาเริ่มทำใหม่แล้วทีนี้ก็จะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาใหม่นะคะ ขอพ่อแม่พี่น้อง จะได้ถือโทษโกรธเคืองส้มเกลี้ยงนะคะส้มเกลี้ยงจะ เผยแพร่ข้อมูลให้กับพ่อแม่พี่น้องในการที่จะเตรียมตัวดูแลผักหวานหรือว่าปลูกผักหวานผู้ที่รักผักหวานนะคะ จะได้ทำผักหวานกันต่อไปนะคะหาก ท่านใดที่ ติดตามเพจของส้มเกลี้ยงนะคะช่องของส้มเกลี้ยง ฝืนจตุรัสตอนนี้ส้มเกลี้ยงก็เลยตั้งชื่อใหม่แล้วนะคะ ตั้งชื่อส้มผักหวานป่าป้าส้มเกลี้ยงนะคะตั้งชื่อใหม่เพราะว่าวิดีโอที่ทำไว้ลบหายหมดเลยค่ะ เพราะโทรศัพท์มีปัญหาค่ะตอนนี้ก็ได้ซื้อ ใหม่ได้ทำใหม่ได้ซ่อมใหม่แล้วค่ะได้ซ่อม ใหม่แล้วก็ กู้คืนได้แค่นี้ก็ต้องทำใหม่ <laughs> ต้องทำวิดีโอก็ต้องทำคลิปวิดีโอใหม่ค่ะที่ผ่านมา ก็คลิปวิดีโอก็หายหมดนะคะขออภัยด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ แล้วทีนี้ส้มเกลี้ยงก็จะ ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ชม ทุกครั้งที่ส้มเกลี้ยงจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในสวนผักหวานป่าสีทองนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าหากถึงหน้าฤดูกาลที่ว่าเขาจะตัดแต่งกิ่งไม้พี่เลี้ยงหรือว่าตัดแต่งกิ่ง ผักหวาน เพื่อจะเก็บยอดนะคะส้มเกลี้ยงก็จะถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามเช่นเคยนะคะ ก็จะพยายามหา ข้อมูลดีๆเอาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาหาความรู้ร่วมกันนะคะพวกเราชาวสวนผักหวานป่านะคะ ผู้ใด ที่อยากได้ผักหวานป่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ้าหากอยากได้ผักหวานป่าสีทองแล้วก็ติดตามส้มเกลี้ยงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ค่อยติดตาม คลิปวิดีโอของส้มเกลี้ยงเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อเนาะเว้าทั้งไทยทั้งลาวละบัดที่นี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ ศึกษาหาความรู้ไว้ก่อนที่จะ ปลูกผักหวานป่าสีทองเนาะค่ะเนาะนั่นน่ะ ช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกอยู่ประปรายเนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่ต้องรดน้ำเนาะค่ะเนาะ คอยแต่ดูแลตัดหญ้าให้เขา ตัดหญ้าข้างชั้นล่างของเขานี่ชั้นข้างล่างนี่ก็ ดูแลตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกฝนตกลงมาเฮาก็บ่ต้องรดน้ำเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะก็รอแค่เวลาให้เวลานั่นมันปรับ เปลี่ยนบรรยากาศก่อนจาก หนาวเป็นร้อนแล้วก็ฟ้าวแต่งเนาะค่ะเนาะถ้าแต่งหน้าร้อนเขาจิแป๊บเดียวเขาก็จิออกแล้วค่ะประมาณ15มื้อประมาณ15มื้อเขาก็จิออกเด้ค่ะเวลาแต่ง ถึงฤดูกาลของเขาแล้วก็ต้นผักหวานก็จิบ่มีผลกระทบ ตาผักหวานก็จะบ่มีผลกระทบในการแต่งกิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาแต่งถูกฤดูกาลของเขา ถ้าเฮาแต่งผิดฤดูกาลของเขาจะเช่นว่าใบของเขายังอวบยังเขียวอยู่แล้วบัดทีนี้ กิ่งก้านของเขาก็ยังเขียวอยู่เขาบ่ทันได้เป็นกิ่งขาวหรือว่ากิ่งสาวนั่นเนาะค่ะเนาะถ้าแม่นเฮามาหูดใบเขามาเอาใบเขาออกเนี่ยตาเขาจิถลอกตาเขาจิบุ๋ม ตาเขาจิ เป็นหลุมเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นว่าตาบอด แล้วที่นี่เขาก็จิบ่ออกยอดให้เฮาง่ายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สมเกียงบ่เฮ็ดคลิป ยาวเด้อค่ะเด้อที่เฮ็ดคลิปสั้นๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษานี่จะเริ่มใหม่ เริ่มเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาหาความรู้ร่วมกันกับช่องของสมเกียง สมเกียง พาส้มสวน ต้นผักหวาน ข้างเทิงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะต้นไม้พี่เลี้ยงเนาะค่ะเนาะแต่งพอให้ได้ห่มลำไร แล้วก็ข้างล่างก็ตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสมเกียงตัดเรียบร้อยก่อนที่จะ แต่งกิ่งผักหวานนี่ต้องดูแลพื้นให้สะอาดสะอ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้ย่างง่ายๆเดี๋ยวพอแต่งกิ่งผักหวานเสร็จแล้วเราก็จะได้เก็บยอดผักหวานเก็บยอดผักหวานเราจะได้ย่างง่ายๆสะดวกในการย่างเก็บยอดผักหวานเนาะค่ะเนาะ นี่พามาเบิ่งจักหน่อย เว้าไทยก็บ่แข็งแรงดอก ขอเว้าลาวเถอะ คิดถึงพ่อแม่พี่น้องโดนแล้วก็บ่ได้เฮ็ด แล้วก็ไม้พี่เลี้ยงก็ เอามาเสริมไว้หลายๆชนิดเนาะค่ะเนาะไม้พี่เลี้ยงเอาให้เขาได้เป็นฮ่ม ผักหวานที่ได้อาศัยฮ่มเขาเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์เฮ็ดป่าให้เขาอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะให้เขาได้อาศัยกันและกันตั้งอยู่เนาะค่ะเนาะนั่นน่ะ มื้อนี้ก็ คิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ว่าสิ ตัดแต่งกิ่งก็ สิเก็บ เบิดสวนนี่ล่ะปีอันนี้สวนที่หนึ่งมันบอกค่ะสวนที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่สวนที่หนึ่งแล้วบัดทีนี้ต้นเขาก็ขาวก็อวบอยู่ อุดมสมบูรณ์ ต้นอวบต้นขาวอยู่แล้วก็สิ ตัดแต่งกิ่งรูดใบทั้งหมดเลยนะตอนแรกว่าสิ ดูแล ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ว่าสิค่อยยังสิเก็บวางสิแต่ว่า ต้นเขาเป็นตาเก็บแล้วเขาก็เก็บไปเลยบ่เป็นหยัง เขาใหญ่พอเก็บได้แต่น้อยกว่านี้เขาก็ยังเก็บเนาะเขาก็เก็บไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาบ่เก็บโดนเนาะค่ะเนาะถ้ามันเก็บโดนก็มันสิมีการ ต้นจิสำหลากหรือว่าเขาเอิ้นว่าต้นมันจิโทรม เนี่ย ยาม นี่เขาก็เริ่มจะออกยอดมาอีกแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มจิแทงยอดออกมาแล้ว ถ้าเขาเก็บ โดน ต้นเขาก็จิโทรม เขาจิเก็บหลังจากที่เขาตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยเลยเขาก็จิเก็บประมาณจัก3 เดือนถึง5 เดือนเนาะ3 เดือนถึง5 เดือนตั้งแต่เขาแต่งกิ่งเสร็จแล้วเขาก็เริ่มเก็บเลยเนาะค่ะเนาะนั่นแหละ3 เดือนถึง5 เดือน ส้มเกลี้ยง มื้อนี้บ่มีหยังหลาย จะมาบอกข่าวแต่แค่ว่าวิดีโอที่ถ่ายทำไว้ที่พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามนะทุกคลิปทุกคลิปน่ะ วิดีโอมีปัญหาโทรศัพท์มีปัญหาวิดีโอถูกลบไปเบิดเลยเนาะค่ะเนาะขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วส้มเกลี้ยงจีมา ถ่ายทำวิดีโอใหม่เริ่มต้นถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาใหม่เด้อค่ะเด้อวิธีการปลูกวิธีการดูแลวิธีการอีหยังส้มเกลี้ยงก็จิถ่ายทำให้ลงให้พ่อแม่พี่น้องใหม่เด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดอยากจะโทรถามก็ได้เบอร์โทรก็092 565 7591เนาะค่ะเนาะอยากปรึกษาหารือแนวใดก็ปรึกษาได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะถึงวิดีโออันนั้นจะลบไปเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องหาบ่พ้อแล้วก็ ส้มเกลี้ยงก็สิหาข้อมูล เพิ่มเติมให้ใหม่เด้อค่ะเด้อเนี่ยหาข้อมูลเฮ็ดให้ใหม่ถ่ายทำใหม่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งใหม่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เป็นห่วง พ่อแม่พี่น้อง ผู้รักผักหวานผู้อยากได้ผักหวานเนาะค่ะเนาะ อยากได้ผักหวานก็ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจ ที่ได้ผักหวานสมความมุ่งมั่นปรารถนาผู้ใดที่ ลงมือเฮ็ดแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อ ขอให้ ได้ผักหวานคือยังส้มเกลี้ยงเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เขาก็ต้นเขาก็งามสางลางนะ5 ปีกว่า อายุเขาได้5 ปีกว่าแล้วบัดนี้ ก็มีแต่จะเก็บขายตลอดไปซะแล้วทุกปีทุกปีทุกปีเนาะค่ะเนาะเก็บทุกปีทุกปีส้มเกลี้ยงปลูกติดบ้านติดเฮือนไว้นี่ละนี่นะ เนี่ยช่วงฤดูกาลนี่เขาก็แค่รอเขา ช่วงพักต้นมาเนาะตั้งแต่ ปีนี้ส้มเกลี้ยงพักไว้เด้ปีนี้วังหันฝนมันตกเนาะพอฝนตกเขาก็ต้องพักต้นแล้ว พอฝนตกก็ต้องพักลำต้นเนาะค่ะเนาะส้มเกลี้ยง บ่ถ่ายคลิปโดนมื้อนี้เนาะเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องก็มาส่งข่าวว่าคลิปวิดีโอที่ถ่ายทำไว้นั่นปัญหามันเกิดขึ้นแล้วก็มันหายไปเบิดแล้วขอประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องแล้วส้มเกลี้ยงก็ ติถ่ายทำลงให้ใหม่เด้อค่ะเด้อไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่รักผักหวานป่าสีทองแล้วก็ติดตามช่องของส้มเกลี้ยง ส้มเกลี้ยงเปลี่ยนชื่อช่อง ใหม่ว่าผักหวานป่าป้าส้มเกลี้ยงเนาะค่ะเนาะส้มเกลี้ยงเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะขอ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องของส้มเกลี้ยงผักหวานป่าเนาะค่ะเนาะผักหวานป่าป้าส้มเกลี้ยงเนาะค่ะเนาะกราบสวัสดีค่ะขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ